สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery นะครับวันนี้เราสั่งผ่านร้านที่ชื่อว่าร้านดอกไม้บายศรี ร้านนี้จะอยู่ซอยพึ่งมีนะครับอยู่อยู่ตรงข้ามทางเข้าคอนโดเอ่อตรงยงคอนโดนิรันดร์ตรงนั้นนะครับร้านนี้เขาจะขายดีนะครับ มีออเดอร์เยอะจะค่อนข้างช้าร้านนี้ Grab Panda จะเข้าเยอะนะครับเพราะผมเคยเคยเคยรับเคยส่งของ Grab ให้อยู่นะครับ วันนี้พอดีเราสั่งผ่าน Robinhood เพราะมีโปรโมชั่นส่วนลดนะครับและร้านนี้นะครับใช้ แอล เอส ลดอีกนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้สิ่งที่เราสั่งมาคือ ข้าวกะเพราออมเล็ตฟรีแกงจืดนะครับ ราคาเบ็ดเสร็จ เก้าสิบห้า บาทนะครับร้านให้ส่วนลดนะครับ แอล เอส นะครับใน Robinhood สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ Robinhood มีโปรโมชั่นนะครับสั่ง เก้าสิบ บาทลด สามสิบ บาทอันนี้คือราคาที่เราจ่ายไปอ่าถือว่าคุ้มค่าไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีดูหน้าร้านนะครับร้านนี้จริงๆแล้วแต่ก่อนเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ร้านนี้จริงๆแล้วเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ว่า ตอนนี้เป็นช่วงช่วงที่เคอร์ฟิวอยู่ก็เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้นะครับแล้วก็มีหลายอย่างนะครับ แต่ราคานี้คือราคาเดียวกับบน Grab บน Panda นะครับแต่ว่าถ้ามาอยู่บน Robinhood เขาจะให้ส่วนลดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวมาดูสินค้ากันว่าเราได้รับมาแล้วเป็นอย่างไร นี่ครับคุณผู้ชมสินค้ารับมาครับข้าวกะเพรากุ้งออมเล็ต นะครับ นี่นะครับถือว่าตรงปกนะครับหน้าตาตรงปกอย่างในรูปมีกุ้งอยู่กี่ตัวครับ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวกุ้งห้าตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่กุ้งห้าตัวนะครับแล้วก็ออมเล็ตโปะข้างบนแล้วก็มีนี่ครับแกงจืดผมนึกว่าถุงใหญ่แกงจืดสาหร่ายนะครับหมูสับเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึง นี่นะครับแกงจืดสาหร่ายหมูสับนะครับก็น้ำแกงจืดข้าวต้มมาแล้วมั้งครับ แล้วก็มีหมูสับอยู่สองก้อนใส่สาหร่ายมาใส่ผักมานะครับแกงจืดของเขาอ๋อเป็นลักษณะนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวดูรสชาติซิว่าจะโอเคไหม แต่เห็นเขาสั่งกันเยอะจังเลยนะครับบนแอป ครับคุณผู้ชมแกงจืดแกะชิมแล้วนะครับน้ำก็เค็มๆนะครับ เค็มๆดีนะครับไม่มีรสหวานนะครับน้ำแกงจืดเค็มๆส่วนกะเพรานะครับ กะเพราใช้ได้นะครับกะเพราแบบกะเพราเขาใส่ปุ๊บแล้วคนๆขึ้นครับทำคนๆขึ้นปั๊บทำให้กะเพรานี่มีความหอมอยู่ เวลากัดที่เนื้อกะเพรานี่ก็ยังกรุบกรับอยู่ดีโอเคครับรสชาติกะเพรา เอ่อรสชาติผัดกะเพราค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดี แต่ผมว่าอาจจะออกจะติดหวานไปนิดนึงนะครับ ผมไม่ชอบกินหวานนะนะ มันน่าจะเผ็ดๆเค็มๆออกออกหวานหวานออกออกเค็มๆหวานๆนะครับรสชาติผัดกะเพรา นะครับหมดนี่นะครับ ราคาเท่าไหร่นะสี่สิบหกบาทห้าสิบตังค์ นะครับถ้าเราใช้โปรโมชั่นก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ร้านไหนดีเราก็อวยร้านไหนห่วยเราก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมพิจารณาเอานะครับเซตนี้คือเก้าสิบห้าบาทนะครับ นะครับราคาบนบน Grab หรือบน Panda นะครับเขาจะขายบวก ที พี ครับส่วนอยู่บน Robinhood จะลดลงไปเป็นลบ แอล เอส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ เป็นเป็นเท่าไหร่ลบไปสิบแปดบาทห้าสิบตังค์ นะครับถ้าไม่ใช้โปรโมชั่นนะนะ เก้าสิบห้าลบสิบแปด ห้าสิบ เหลือเท่าไหร่ครับเจ็ดแปดสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดห้าสิบนะครับเซตนี้ นะครับแต่ว่าผมใช้โปรโมชั่น ของ Robinhood ลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหลือให้ สี่สิบ สี่สิบเจ็ดห้าสิบ นะครับ คุณผู้ชมลองพิจารณานะครับรสชาติใช้ได้นะครับ พิจารณาดูว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมบางอย่างถ้าเราใช้ช่วงถูกโปรโมชั่นนะครับเราก็จะได้สินค้าราคาถูกถูกกว่าซื้อเองหน้าร้านนะครับขอบคุณและสวัสดีที่ติดตามและรับชมนะครับสวัสดีครับ